สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องทีละนิดค่ะ ช่องของเราก็จะพาเพื่อนๆไปกินไปเที่ยวทำอาหารหรือทำกิจกรรมอื่นๆไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปแรกแฮกหมานในวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมากินพิซซ่าหน้าเธอต้อนรับวันวาเลนไทน์กันค่ะ หน้าเธอคนนี้นะคะ อีอี มาชิมกันเลยค่ะ รสชาติดีใช้ได้เลยนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็นชีสริงนะคะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ เราจะมาเรียนรู้ มีความสุข สนุกไปด้วยกันทีละนิดนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ